ตอนนี้ก็คือต้นที่อายุห้าปีย่างปีที่หก อันนี้ให้ผลผลิตรุ่นที่สอง จากที่เราบันทึกตัวเลขแล้วก็สังเกตพฤติกรรม หลังจากดอกบานต้นที่อายุมากนะ การขึ้นลูกการขึ้นหนามจะเร็วมากหลังจากหางหางแย้ไหมมานะครับแล้วก็การผิดรูปทรงการบิดเบี้ยวก็น้อยลง สังเกตดูนะ มูซานคิงเนี่ยเวลามันออกมาเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยมันจะโตขึ้นลูกได้เร็วกว่าอยู่เดียว อันนี้เดี๋ยวผมลองจับตัวเลขอีกรอบนึงก่อนนะตอนนี้ผมจะบอกให้ฟังคนที่ปลูกทุเรียนมูซานคิงมากที่สุดคือเจ้าของโรง มากที่สุดในเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุด และเกษตรกรรายย่อยก็ปลูกไม่ปลูกแต่ถามว่าไม่มีแผงรับซื้ออะไรเพราะไม่มีของ เมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวสักพักก็ต้องโทรมาบอกอาจารย์แบ่งผมห้าตู้ได้ไหม ตันหนึ่งได้ไหมอะไรบอกห้าสิบลูกยังไม่มีเลยปีที่แล้วปีนี้ผมก็ไม่มีผมก็ขายเขาจองกันหมดแล้วในนี้ จองกันหมดแล้วครับมันไม่น่าห่วงผมว่าไม่น่าห่วง
วันนี้เราอยู่ในแปลงสาธิตของบริษัท GKP นะคะปลูกทุเรียนมูซานคิงค่ะ เราก็ได้รับคำถามมามากมายเลยจากในเพจบอกว่าทุเรียนมูซานคิงเนี่ยมันติดลูกยากอ่าวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกับอาจารย์สายนะคะ ว่ามันติดลูกยากจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าทำไมมันถึงติดลูกยากค่ะ
เท่าที่ฟังมาเขาก็พูดกันหลากหลายว่ามูซานคิงเนี่ยเนื่องจากว่าแหล่งของมันมาจากทางใต้แล้วก็มาจากทางประเทศมาเลเซียนะครับก็มีคำถามว่าปลูกมูซานคิงระวังนะมันจะติดลูกยากนะมันออกลูกยากนะอย่างเงี้ยครับ แต่นี่มาดูความจริงที่เราทำคือตั้งแต่เราทำมาเนี่ยตอนนี้ที่นี่มันเป็นปีที่สี่แล้วนะครับปี สี่ปีสี่เดือนนะครับว่า แปลงที่มันเห็นเนี่ยเนื่องจากว่าเราปลูกแบบยกล่องแบบลูกฟูกนะครับเราก็ศึกษาว่า ฤดูกาลที่เหมาะสมในการออกดอกมันคืออะไรเราก็ทำมาสองครั้งสองสองโซนตรงนี้เราก็พอจับตัวเลขได้ว่า ฤดูการออกดอกที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ประมาณสักดอกบานเนี่ยประมาณสักปลายปลายธันวาถึงต้นต้นมกราประมาณอาทิตย์ที่สองของมกรานี่จะทำให้ ดอกสมบูรณ์แล้วก็ติดลูกดีทั้งนี้แหละทั้งนั้น จากข้อมูลที่เราได้เนื่องจากว่าเรามีเรามีรุ่นพี่เราปลูกทดลองอยู่ข้างๆแล้วนี่แหละสวนเดียวกันนี่แหละ เราปลูกไปประมาณสิบต้นอายุมันย่างปีที่ ห้าย่างปีที่หกแล้ว นะลูกมันก็จะออกสวยเดี๋ยวเราก็จะตามไปดูกันอยู่ติดติดกันนี่แหละสวนเดียวกันนี่แหละนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่ว่ามันออกลูกยากก่อน รุ่นที่ที่ผมยืนอยู่นี่รอบๆนี่ก็คือดอกบานประมาณ สิบห้า มกราพอสิบห้า มกรา อุณหภูมิช่วงนั้น นะครับมันก็เหมาะสม ความชื้นก็ดี นะครับก็ทำให้มัน การผสมเกสรแล้วก็โรคแมลงต่างๆที่จะระบาดก็ไม่มีแต่เท่าที่สังเกตเนี่ยถ้าอายุน้อยๆเช่นสามปีเราฝึกลูกหรือสี่ปี ถ้าเราให้อาหารไม่เพียงพอเนี่ย การสะสมอาหารในต้นอายุยังไม่มากพอเนี่ยสังเกตดูก็จะติดดอกเยอะมากแล้วก็ติดลูกค่อนข้างเยอะ แต่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีลูกบิดเบี้ยว ลูกทรงไม่ไม่สม่ำเสมอหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหัวเป็ด แต่ถ้าอายุห้าปีขึ้นไปหรือผลิตรุ่นที่สองเนี่ยจากตัวเลขที่เรามีนะการที่ผิดรูปร่างหรือหัวเป็ดก็ก็น้อยลงครับอย่างเห็นได้ชัด ครับมีนัยสำคัญเลยว่าอายุมากเนี่ยส่งผลต่อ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 การบิดเบี้ยวของทรงผลเนี่ย น้อยลงมากแล้วก็น้ำหนักอีกตัวหนึ่ง น้ำหนักของอายุน้อยนี่จะไม่ค่อยโต โตค่อนข้างยากจากจากที่เราทำมาสองปีนะครับ ถ้าอายุห้าปีขึ้นไปเนี่ยการพัฒนาของผลก็จะเร็วขึ้น จะเร็วขึ้นได้รูปทรงตรงตามสายพันธุ์มากขึ้นนะครับเนื้อก็ก็สีสวยมากขึ้นนะครับปีที่แล้วเราก็จะมีว่าบางส่วน เนื้อเนื้อก็จะสีไม่ไม่ไม่ขึ้นมากแต่ปีที่แล้วเราก็สื่อออกไปนะแต่รสชาติหรือความรีบนี่เราได้แน่นอนนะครับอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ย หลังจากสิ้นฤดูนี้เราก็จะสรุปว่าประมาณกี่วัน ที่เราจะต้องตัดตอนนี้เราตั้งไว้สามประเด็นตั้งหัวข้อหลักๆไว้ว่าว่าจะกำหนดการเก็บมาจากอะไรบ้างตัวที่หนึ่งเนี่ย นับวันหลังดอกบาน สมมติว่าเราดอกบานวันที่หนึ่งเราจะบวกมาอีกประมาณห้าวันคือเราลบออก แล้วเราก็จะนับวันที่ห้าเป็นวันที่หนึ่ง นะครับแล้วถ้าเก้าสิบวันหรือถึงเก้าสิบห้าวันช่วงนี้เราจะเข้ามาตรวจมันตรวจดูอย่างเข้มข้นเลยว่าถึงกำหนดเก็บเกี่ยวหรือยังตัวที่สองก็จะดูหนาม ซึ่งมูซานคิงถ้าแก่จัดๆเนี่ยเท่าที่ดูนะ ไอการแบ่งลายแบ่งภูเนี่ยมันชัดเจนหรือตูดก็จะบานอย่างชัดเจนมาก นะครับตัวที่สามที่เอาประกอบก็คือว่า ความโตของขั้ว ตรงเขาเรียกปลิงอะครับมันจะค่อนข้างค่อนข้างบวมขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดอันนี้ตัวเลขปีที่แล้วนะครับแต่ปีนี้ก็หลังฤดูการเก็บเกี่ยวตัวนี้ไปประมาณหลังสงกรานต์หรือประมาณ ต้นต้นพฤษภาเราก็สรุปตัวเลขมาดูอีกทีหนึ่งเพื่อกระจายไปให้ เพื่อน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 เราที่ปลูกมูซานคิงซึ่งปีหน้าคิดว่าแต่ละสวนก็คงออกมาเยอะขึ้นนะครับเพื่อจะได้เอาตัวเลขนี้ไปปรับใช้ว่ามันใกล้เคียงไหมอย่างเงี้ยครับเพราะแต่ละคนก็เก่งๆทั้งนั้น คือเท่าที่ผ่านมาพรรคพวกเราที่เริ่มปลูกตั้งแต่ปีหกหนึ่งเออปีหกศูนย์เป็นต้นมากลางๆปีเนี่ยทุกคนก็เริ่มให้ผลนะบางคนใจกล้าหน่อยก็เอาลูกเยอะบางคนใจไม่ถึงก็เอาลูกน้อยแต่ผมคิดว่าเกษตรกรทางภาคตอนออกเนี่ยโดยเฉพาะชาวสวนจันทบุรีตราดระยองเนี่ยเขาเก่งเก่งๆกันทั้งนั้นแหละเขากล้าลองนะครับในบริเวณนี้ก็มีพรรคพวกเราหลายเจ้าอยู่ จังหวัดตราดน่าจะประมาณหมื่นประมาณห้าหมื่นต้นนะที่เรา ที่เราขายไปหรือว่าเป็นพันธมิตรกับเราที่จะร่วมกับเราทำทุเรียนมูซานคิงเพื่อการส่งออกนะครับ ตอนนี้บางสวนนะ ประกาศขายผ่าน Facebook อ่ะ ขายขั้นต่ำ สามพัน กับ ห้าพัน มีสองไซส์เลือกเอา คนต่อคิวจองเต็มเลย ยกกล่องครับยกกล่อง แล้วตัวที่สองก็บอกว่า ไอ้ตัวนี้แหละว่าจะไปขายที่ไหนวะ เนี่ยตัวนี้ผมว่าไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผู้รับซื้อก็เป็นคนส่งเสริมให้เราทำโดยทีมงานผมก็จะอยู่ต้นต้นน้ำอะครับพัฒนาการผลิตทำยังไงให้ต้นทุนมันลดลงหาเทคโนโลยีมาใช้เช่นเครื่องวัดความชื้นในดินเครื่องวัดความชื้นสัมผัสอุณหภูมิสูงต่ำพวกนี้มันมีผลต่อ คุณภาพของผลผลิตทุเรียนบางครั้งในแดดร้อนจัด ขาดน้ำ ขาดน้ำมามากๆแล้วผลตูมมาเป็นเต่าเผาอะไรเนี่ยมันมันมีหลายหลายตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีเครื่องวัด ที่แม่นยำขึ้นการจัดการธาตุอาหารการจัดการน้ำ ก็ จะปฏิบัติได้ง่ายขึ้น แล้วตัวที่สองก็บอกว่าเฮ้ยแล้วจะไปขายที่ไหนวะนี่ไงตลาดผมก็มองว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าถ้ามองว่าปี ปีปีหนึ่งเราผลิตทุเรียนได้ประมาณเกือบล้านตันเนี่ย สี่แสนตันเนี่ยอยู่ที่จันทบุรีสามแสนสองแสนกว่าตันเนี่ยอยู่ทางชุมพรทางภาคตะวันออกทั้งหมดก็ประมาณหกเจ็ดแสนตันเรามาดูตัวเลขก็ได้ครับว่าเราส่งไปไหนส่งไปจีน เบอร์หนึ่งส่งไปฮ่องกงเบอร์สองผมถามว่าฮ่องกงคนแค่นั้นมันจะส่งออกไปที่ไหนมันก็แววเข้าจีนเหมือนเดิม เจ็ดแปดแสนตันด้วยคุณสมบัติที่ดีผมคิดว่าไม่น่าห่วงเพราะว่ามันมองแทบไม่เห็นตอนนี้ทำไมมันถึงราคาแพง เพราะว่ามันยังมันน้อยมากมันน้อยมาก
เราจะเจอบ่อยมากๆเลยคนเข้ามาถามว่าไม่เห็นมีแผงรับซื้อติดป้ายเลยว่าซื้อมูซานคิง ตรงนี้ค่ะ
เอาอย่างนี้ครับการการการข่าวการสารเนี่ยมันไม่ยังไม่ทั่วถึงหรอก ตอนนี้ผมจะบอกให้ฟังคนที่ปลูกทุเรียนมูซานคิงมากที่สุดคือในสัดส่วนของลูกค้าหรือคนที่ซื้อต้นกล้าผมไปนะเจ้าของโรง มากที่สุดในเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุด แล้วเกษตรกรรายย่อยก็ปลูกไม่ปลูกแต่ถามว่าไม่มีแผงรับซื้ออะไรเพราะไม่มีของ มันไม่มีของไปขึ้นทำไมมันไม่มีของเพราะว่า เมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวสักพักก็ต้องโทรมาบอกอาจารย์แบ่งผมห้าตู้ได้ไหม ตันหนึ่งได้ไหมอะไรบอกห้าสิบลูกยังไม่มีเลยปีที่แล้วปีนี้ผมก็ไม่มีผมก็ขายเขาจองกันหมดแล้วในนี้ จองกันหมดแล้วครับมันไม่น่าห่วงผมว่าไม่น่าห่วง